กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับท่านผู้ชม ช่องอำพล channel สิพาท่านผู้ชมนะครับมาตามต่อนะครับขอโชคลาภกับ แม่ตะเคียนยายลำตะคองนะครับงวดของวันที่ สิบหก มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ หลายงวดหลายครั้งแล้วที่มาขอแม่ตะเคียนยายลำตะคอง เพิ่นบ่ทันให้นะครับเหมือนจะให้แต่ก็เฉียดไปเฉียดมานะครับท่านผู้ชมงวดนี้ช่องอำพลตั้งใจเดินทางเพื่อมาขอโชคลาภกับแม่ตะเคียนยายลำตะคอง ตั้งใจมาอีหลีนะครับท่านผู้ชม มาครั้งนี้คิดว่าแม่ตะเคียนยายลำตะคองเพิ่นคงจะสงสารเฮาแล้วล่ะเพราะว่ามาหลายครั้งแล้วเพิ่นบ่ทันให้งวดนี้เพิ่นจะต้องให้เฮาอย่างแน่นอนนะครับท่านผู้ชมไปเดี๋ยวจังใดไปขอโชคลาภจุดธูปเทียนนะครับกราบไหว้บอกกล่าวแม่ตะเคียนยายลำตะคองนะครับไปนำกันนะครับท่านผู้ชม กับสวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนะครับตอนนี้ผมก็ นั่งอยู่ตรง แม่ตะเคียนยายลำตะคองครับอยู่หนาเพิ่นเลยนะครับข้างบนนี่จะเป็นหัวพญานาคนะครับท่านผู้ชมนะครับงวดนี้ช่องพ้นตั้งใจมากเลยเพื่อท่านผู้ชมเลยนะครับ ตั้งใจมาขอโชคลาภนะครับกับแม่ตะเคียนยายลำตะคองนะครับงวดของวันที่ สิบหก มิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับหวังว่ามาครั้งนี้ ช่องพ้น อยากให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับหรือ เอฟ ซี ที่รับชมคลิปนี้ได้มัดหนี้มัดสินนะครับในงวดนี้อย่างแน่นอนนะครับมื้อนี้ช่องพ้น channel กะสิมาขอโชคนะครับ เซียมซี่กับเลขธูปแล้วก็สิพาท่านผู้ชมเบิงตามจุดต่างๆรอยรูปแป้งเก่านะครับเพื่อว่าจะพอโชคลาภนะครับท่านผู้ชมไปเดี๋ยวมาจุดธูปจุดเทียนไหว้แม่ตะเคียนในลำตะคองกันครับ ช่วงนี้อาจช่องอำพลอาจจะมาถ่ายผู้เดียวถ่ายคลิปผู้เดียวนะครับเพราะว่า เอ่อน้องอาร์มเพิ่นก็อยู่ไกลจากผมเนาะครับลางเทียเวลากับบ่ตรงกันนะครับ นอกจากว่าน้องอาร์มเพิ่นจะ เดินทางมานะครับก็จะได้ถ่ายผมกลับไปธุระนำจังซี่นะครับเมื่อมาใกล้แม่ตะเคียนยายลำตะคองแล้วผมก็สิแวะมาถ่ายคลิปขอโชคลาภจังซี่แหละครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับแม่ตะเคียนยายลำตะคองนี่อยู่วัดเขาน้อยคงคารามนะครับอำเภอปากช่องนะครับถามผู้ใดก็ฮู้นะครับท่านผู้ชมอยากมากราบไหว้เพิ่นด้วยตัวเองนะครับ อากาศดีนะครับเพราะว่าข้างหลังนี่จะเป็น ท้ายเขื่อนลำตะคองนะครับเป็นเขื่อนขนาดใหญ่นะครับของจังหวัดนครราชสีมานะครับ ท่านผู้ชมผมสงสัยจะจุดเทียนไว้ข้างล่างนะครับเพราะว่าล่ม นะครับย่านจุดเทียนบ่ติด ลมยางแห้งเลยครับท่านผู้ชม นะครับ ขออนุญาตไต่เทียนจักหน่อยก่อนครับท่านผู้ชม นะครับ ติดแล้วครับท่านผู้ชม นะครับ นะครับท่านผู้ชมก่อนจะขอโชคลาภนะครับ ผมขอทำบุญกับแม่ตะเคียนยายลำตะคองก่อนเป็นค่าน้ำค่าไฟนะครับ กับทางวัดสาธุเด้อ ให้ลูกหลานได้โชคลาภไปฝาก เอฟ ซี ทุกๆท่านในเด้อแม่ตะเคียนยายลำตะคอง นะครับ อันนี้ก็ซอย ค่าน้ำค่าไฟนะครับท่านผู้ชม ช่องอำพลกับทุนหน่อยนะครับกับบริจาคตามกำลังเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ นะครับ นะครับ เดี๋ยวมาจุดธูปเทียนนะครับกราบไหว้ แม่ตะเคียนยายลำตะคองกันนะครับ นะครับท่านผู้ชมมาอธิษฐานนะครับ บอกกล่าวนะครับ บอกความในใจว่า อ่า มาหาแม่ตะเคียนยายลำตะคองนี่เขามีจุดประสงค์อย่างนะครับ แล้วก็ได้โชคแล้วก็อยากมากราบไหว้หรืออยากมาไหว้อย่างท่านก็ ค่อยบอกกล่าวแล้วนะครับ แต่ว่ามื้อนี้ช่องพ้น channel นี่จะเป็นตัวแทนนะครับของ เอฟ ซี ทุกๆท่าน มาบอกแม่ตะเคียนยายลำตะคองนี่อยากขอโชค จากแม่ตะเคียนยายลำตะคองนี่สามตัวสองตัว ของเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งขอตรงๆ สามตัวแตกก็ได้นะครับท่านผู้ชมไป เดี๋ยวมาบอกกล่าวแม่ตะเคียนยายลำตะคองกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กราบสาธุเด้อแม่ตะเคียนยายลำตะคอง ช่องอำพล channel เป็นตัวแทนของ เอฟ ซี ทุกๆท่าน เดินทางมื้อนี้ตั้งใจ อยากมาขอเพิงใบบุญเพิงบารมีของแม่ตะเคียนยายลำตะคอง หลายงวดแล้วที่ลูกหลานมาขอ ยังบ่ทันได้โชคไปตรงๆเต็มๆ อาจจะขึ้นแต้มลงแต้มเฉียดไปเฉียดมา แต่ก็ถือว่า แม่ตะเคียนยายลำตะคองนี่ให้อยู่ครับแต่บ่ทันตรงงวดนี้ตั้งใจอยากมาขอ สามตัวท้ายของรางวัลที่หนึ่งสามตัวแตกตรงๆเต็มๆให้ เอฟ ซี เพิ่นได้มีโชคลาภในงวดของวันที่สิบหกมิถุนายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอให้แม่ตะเคียนยายลำตะคองมอบโชคลาภให้ ในงวดนี้ ตรงๆเต็มๆเด้อแม่เด้อสาธุ นะครับท่านผู้ชมผมก็สิเสี่ยงทายนะครับ หยิบเลขธูปนะครับเพื่อมาจุดขอโชคกับแม่ตะเคียนในลำตะคองนะครับ นะครับได้ออกมาแล้วครับท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชม พอดีลมแห้งนะครับ จุดเอ่อเลขธูปว่าท่านติดนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวขอจุดอีกรอบนึง นะครับท่านผู้ชมติดเรียบร้อยแล้วครับนะครับ นะครับท่านผู้ชมช่วงที่รอเลขธูปผมกับเขย่าเซียมซี่นะครับ ขอโชคลาภนะครับกับ แม่ตะเคียนยายลำตะคองนะครับ นะครับท่านผู้ชม สาธุ แม่ตะเคียนยายลำตะคองที่ศักดิ์สิทธิ์ ลูกหลานขอเขย่าเซียมซี่ กระบอกนี่ในงวดของที่สิบหกมิถุนายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอให้เลขที่เขย่าเข่าสามตัวท้ายของวันที่หนึ่ง ให้แตกตรงๆเต็มๆเด้อสาธุ นะครับไม่แรกนะครับท่านผู้ชม หมายเลขหกครับหมายเลขหก นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นหมายที่สองกัน ออกสองใหม่นะครับท่านผู้ชม แต่ว่าหมายเลขแปดนี่หงายขึ้นมาก่อน หมายเลขที่สามได้หมายเลขเจ็ด นะครับ หกแปดเจ็ดนะครับท่านผู้ชม หกแปดเจ็ดนะครับขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะครับ หกแปดเจ็ดนะครับ โอเคนะครับ นะครับท่านผู้ชมช่วงที่รอเลขธูปอยู่ผมกับสิพาท่านผู้ชมนะครับเบิ่งตามรอยรูปแป้งเก่านะครับเพื่อว่าจะพ้อโชคลาภนะครับท่านผู้ชมเนาะไปเดี๋ยวไปเบิ่งกันนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมเดี๋ยวไปเบิ่งตามรอยรูปแป้งเก่านะครับท่านผู้ชมเนาะ เพื่อว่าจะพ้อโชคลาภนะครับท่านผู้ชมเนาะ อันนี้จะเป็น นะครับเป็นป้ายนะครับ แม่ยายลำตะคองนะครับ น่าจะเป็น เอฟ ซี นะครับเพิ่นศรัทธาในแม่ตะเคียนในลำตะคองเพิ่นเฮ็ดป้ายมาไว้นะครับ นะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดแรกนะครับที่พาท่านผู้ชมเบิ่งนะครับ นะครับเบิ่งเอาเด้อครับท่านผู้ชม นะครับ มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งเราคอมเมนต์มาว่าให้จองอำพลนี่ทายเบิ่ง ตามรอยรูปแป้งเก่านะครับมื้อนี้ก็ ใส่เบิ่งเป็นจุดนะครับนะครับเพื่อท่านผู้ชมจะเห็นนะครับ นะครับอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ นะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมนะครับในในส่วนจุดนี้นะครับ ไปเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่ง ส่วนด้าน ฝั่งนั้นนะครับท่านผู้ชมนะครับเพื่อว่าจะพอโชคลาภนะครับท่านผู้ชมไปเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปเบิ่งนะครับ นะครับอันนี้ก็จะเป็นชุดนะครับที่ เอฟ ซี เพิ่น น่าจะได้โชคนะครับกับ แม่ตะเคียนในลำตะคองนะครับเพิ่นได้นำชุดมา ไหว้นะครับมาถวายนะครับท่านผู้ชม นะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับเบิ่งตาม รอยรูปแป้งเก่านะครับเพื่อว่าจะพอโชค นะครับ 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 อันนี้คล้ายๆเลขนะครับท่านผู้ชมเนาะ แต่ว่าก็บ่ชัดเจนนะครับ นะครับ นะครับท่านผู้ชม หมู่นี้ห้อยรูปแป้งที่ใหญ่แต่ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวสิให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะครับ คล้ายๆเลขห้าแปดนะครับนี่ แต่ว่าก็บ่ชัดเจนปานใดนะครับล่างๆนะครับห้ากับแปด นะครับ ท่านผู้ชมเดี๋ยวนะครับ เมื่อกี้เลื่อนกล้องผ่านไป อ๋อ ท่านผู้ชม เห็นคือกันบ่ครับท่านผู้ชม แม่ตะเคียนยายลำตะคองเพิ่นให้ เห็นโชคแล้วครับท่านผู้ชมงวดของวันที่สิบหกมิถุนายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก ชัดเจนเลยครับท่านผู้ชม ปกติผมจะบ่เคยย่างมาฟังนี่นะครับจะเบิ่งแต่ฟังหัวพญานาคนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมจะชี้ให้เบิ่ง เจ็ด หนึ่งหกนะครับท่านผู้ชม เจ็ดหนึ่งหก โอ้ท่านผู้ชมมันคือโชคดีนะครับ หรือว่าแม่ตะเคียนเพิ่นจะให้โชคตัวนี้นะครับเจ็ดหนึ่งหก นะครับงวดของวันที่สิบหกมิถุนายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะครับเจ็ดหนึ่งหก ไปดูเลขธูปกันเลยนะครับท่านผู้ชม แม่ตะเคียนเพิ่นให้แล้วครับไป เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปกันเลยครับท่านผู้ชม นะครับไปดูเลขธูปกันเลย นะครับกับแม่ตะเคียนยายลำตะคองนะครับท่านผู้ชม นะครับไป บ่รู้ว่าเลขธูปงวดนี้จะได้ตัวใดนะครับ นะครับท่านผู้ชม อ๋อเลขธูป ใหม่ไปตัวหนึ่งแล้วครับท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับเป็นหมายเลขเก้าแล้วครับ นะครับท่านผู้ชมตอนนี้เลขธูปก็ใหม่ไปเรื่อยๆนะครับหมายเลขเก้าชัดเจนนะครับท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวมาลุ้นตัวที่สองที่สามกันนะครับ ว่าจะได้ตัวใดนะครับกับแม่ตะเคียนในลำตะคองนะครับงวดของวันที่สิบหกมิถุนายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับหมายเลขเก้านะครับหมายเลขตัวแรกนะครับมาลุ้นตัวที่สองกันว่าจะได้ตัวใดนะครับ ครับท่านผู้ชมตอนนี้เลขธูปก็ใหม่ไปเรื่อยๆนะครับใหม่ไปเรื่อยๆนะครับตัวที่สองนะครับเริ่มจะชัดเจนขึ้นเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม นะครับแต่ว่าตัวแรกนี่ชัดเจนนะครับหมายเลขเก้านะครับท่านผู้ชม นะครับหมายเลขเก้า นะครับ นะครับท่านผู้ชมนะครับตัวที่สองนะครับเกือบจะชัดเจนแล้วครับท่านผู้ชม นะครับน่าจะเป็นนะครับเก้าหกนะครับเก้าหก เดี๋ยวมาลุ้นตัวที่สามกันนะครับว่าจะได้ตัวใดนะครับท่านผู้ชมนะครับแต่ว่าเก้าหกนี้ชัดเจนนะครับ เก้าหกชัดเจนนะครับท่านผู้ชม นะครับเก้าหกออกมาชัดๆเลยนะครับท่านผู้ชม นะครับ นะครับเดี๋ยวมาลุ้นตัวที่สามกันนะครับ งวดนี้ช่องอำพล channel มีความรู้สึกว่า แม่ตะเคียนยายลำตะคองเพิ่นจะให้โชคเฮาแล้วล่ะเพราะว่าเฮาพยายามมา หลายครั้งแล้วครับแต่ว่าก็บ่ทันได้ไปตรงๆนะครับท่านผู้ชมเนาะ งวดนี้คิดว่าแม่ตะเคียนยายลำตะคองเพิ่นให้เฮาแน่นอนนะครับท่านผู้ชม นะครับเก้ากับหกชัดเจนนะครับเก้ากับหกชัดเจน นะครับท่านผู้ชมตอนนี้เลขธูปตัวที่สามนะครับเริ่ม เริ่มใหม่ไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าเก้าหกนี่ชัดเจนนะครับท่านผู้ชม เก้าหกออกมาชัดเจนนะครับเดี๋ยวมาลุ้นตัวที่สามกันนะครับ ว่าจะได้ตัวใดนะครับท่านผู้ชม นะครับ นะครับเหมือนธูปจะแตกนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าธูปแท่งนี้ที่มาจุดรู้สึกว่า แปลกกว่า ทุกครั้งที่จุดนะครับเหมือนมีลวดลายนะครับ คล้ายๆเป็นลายไทยนะครับเป็นลายไทยนะครับ แบบโค้งไปมากนะครับท่านผู้ชมโค้งซ้ายโค้งขวานะครับ คล้ายๆเป็นธูปของลายไทยนะครับท่านผู้ชม โมเมนต์แม่ตะเคียนยายลำตะคองเพิ่นจะให้โชคเฮางวดนี้บ่ครับตรงๆเต็มๆนะครับ นะครับเก้าหกนะครับเดี๋ยวมาลุ้นตัวสุดท้ายกันนะครับว่าจะได้ตัวใดนะครับ นะครับท่านผู้ชม นะครับเลขธูปคล้ายๆเป็นลายไทยนะครับเหมือนจะแตกแต่บ่แตกนะครับท่านผู้ชม นะครับ นะครับท่านผู้ชมอีกนิดเดียวนะครับใกล้จะไหม้หมดแล้วครับท่านผู้ชม นะครับ นะครับท่านผู้ชม น่าจะไหม้หมดจดแล้วครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับเลขธูปมาจุดขอโชคลาภกับแม่ตะเคียนในลำตะคองนะครับงวดของวันที่สิบหกมิถุนายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเลขธูปที่จุดได้มื้อนี้ก็คือเก้าหกเก้านะครับ เก้าหกเก้านะครับขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะครับ เลขธูปเหมือนเป็นลายไทยนะครับลายโค้งไปโค้งมานะครับหรือว่าแม่ตะเคียนในลำตะคองเพิ่นรับรู้แล้วครับนะครับเก้าหกเก้าขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะครับสิบหกมิถุนายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก เฮงๆรวยๆรับโชคใหญ่ไปตรงๆเต็มๆนะครับท่านผู้ชม นะครับกับ แม่ตะเคียน ยายลำตะคองนะครับท่านผู้ชม นะครับ นะครับท่านผู้ชมมื้อนี้ช่องอำพล Channel กะมาตามต่อให้เราครับกับแม่ตะเคียนยายลำตะคองนะครับงวดของวันที่สิบหก มิถุนายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกหวังว่าช่องอำพลมาครั้งนี้นะครับแม่ตะเคียนยายลำตะคอง เพิ่นคงจะให้โชคเฮาล่ะเพราะว่าเลขธูปที่จุดเป็นโค้งไปโค้งมาเหมือนลายไทยนะครับเหมือนว่าเพิ่นรับรู้แล้วขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องพ้น Channel นุ่มอาร์มคนเดิมพี่มาวิน Channel ป้าต่อยคนมีเส้นนะครับพ่อทองแหล่คนเดิมและป้าทิพย์ Channel นะครับขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านเฮงๆรวยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ